จากสุราษฎร์แกโคนนี่เขาก็เปลี่ยนพร้อมเหมือนกันนะครับชลประทานเดินหน้าขุดลอกคลองระบายน้ำลดผลกระทบนะครับบรรเทาความเดือดร้อนน้ำท่วมเมืองโคนนะครับนี่ภาพมุมสูงเห็นชัดเจนเลยครับน้องยอม
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยสามารถจ่ายค่าชดเชยกับผู้ได้รับผลกระทบจากโครงการแล้ว 100% นะครับนี่คือคลองที่จะแม่น้ำเข้าทั่วเมืองนครศรีธรรมราชนั่นเองภาพที่เราเห็นนะครับโดยท่าน ชูศักดิ์สุทธิผู้อำนวยการสำนักก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่15เพื่อให้ความคืบหน้าโครงการนะครับบรรเทาอุทกภัยเมืองนครศรีธรรมราชอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งขณะนี้กำลังเร่งดำเนินการขุดคลองระบายน้ำไส้ซ้ำครับที่สามารถระบายน้ำได้ในอัตรา750 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและการขุดลอกคลองระบายน้ำสายหนึ่งครับสามารถระบายน้ำได้ในอัตรา650 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งจะช่วยตัดลดน้ำลากในคลองชาดีครับให้ไหลลงสู่เลได้อย่างรวดเร็วป้องกันแม่น้ำท่วมในเขตอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทางนี้นะครับหากดำเนินการแล้วเสร็จโครงการนะครับจะช่วยลดปัญหาน้ำท่วมได้ประมาณ90%เลยคือแทบที่ไม่ท่วมเลยนะครับครอบคลุมพื้นที่12ตำบลในเขตเทศบาลนครศรีธรรมราชและก็พื้นที่เค
อืม ค่ะ
คิดเป็นครัวเรือนนะครับที่รับประโยชน์กว่า 30,000 ครัวเรือน
อืม
รวมทั้งเป็นแหล่งกักเก็บน้ำต้นทุนไว้ใช้อุปโภคบริโภคในช่วงหน้าแล้งอีกด้วยโอ้โหนี่ใหญ่โตโมโหลานเลยน้องยอม
นั่นแหละพี่เบาเกลียงต่อไปก็ยัดใจได้ในเรื่องน้ำท่วมนะคะแต่ว่าที่สำคัญค่ะในส่วนของการชดเชยให้กับคนที่ได้รับผลกระทบจากโครงการนั้นล่าสุดนี้สามารถดำเนินการจ่ายตังให้กับประชาชนครบ
โอ้
100% แล้วค่ะซึ่งการ
ต้องเวียนคืนใช่ไหม
นั่นแหละค่ะซึ่งการดำเนินโครงการของกรมชลประทานก็ได้มีการสั่งการให้แรงรัฐดำเนินการก่อสร้างให้เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้อย่างแข็งขัดแล้วก็มีประสิทธิภาพกันเพื่อให้งานก่อสร้างแล้วเสร็จตามเป้าหมายที่วางไว้สามารถใช้ป้องกันและบรรเทาปัญหาอุทกภัยให้กับชาวเมืองนครศรีธรรมราชได้อย่างยั่งยืนค่ะเมื่อเวลาเราอ่านข่าวนี่แค่คอนน้ำท่วมทุกปีนะโดยเฉพาะในเมืองเนี่ยค่ะ
ใช่ นะครับเราก็จะเห็นภาพนึกถึงภาพนะครับมีเทือกเขาหลวงอยู่ข้างล่างมีเลอยู่ข้างหน้าน้ำที่ไหลจากเขาหลวงนะครับไม่ว่าจะเป็นมาจากนู่นและน้ำตกนะ
อืม ค่ะ
น้ำตกดังๆของนครนั้นผ่านเข้ามากับน้องยอมแล้วก็ในที่สุดเนี่ยก็มาลงสู่นครตัวเมืองทุกที่แต่คลองเนี่ยมันกับตัดน้ำนะตัดน้ำไกลไล่ลงสู่เลเลย
อืม ค่ะ นั่นแหละค่ะจะได้บรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องชาวคอนกันไปค่ะ
นะครับ ครับ